พัชชาแอนออสการ์สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีดีนะคะทุกคน แสงแดดออกแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้พัชชาจะพาทุกๆคนทำไส้กรอกวุ้นเส้นอีสานแบบไม่ง้อไส้นะคะ มาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมทุกอย่างไม่มีการชั่งตวงนะคะ กะกะเอาเลยค่ะทุกคน ก็จะมีหมูสับ วุ้นเส้น ข้าวสวยนะคะ แล้วก็กระเทียมหอมโขลกให้ละเอียดนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใครจะใส่ผงอร่อยก็ได้นะคะ ผงนัว แต่ว่าพัชชาไม่ได้ใส่นะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยพัชชาลืมใส่เกลือค่ะ เหยาะเกลือลงไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความนัวค่ะ สูตรนี้พัชชาใช้หอมแดงแทนรากผักชีนะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างแดนรากผักชีหายากค่ะทุกคน มีอะไรเราก็ adapt adapt ใช้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันเลยค่ะ พัชชาจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามนะคะ นำมาตัดเป็นสี่ส่วนค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็นำแผ่นแป้งเวียดนามแช่แช่แกว่งแกว่งจุ่มๆในน้ำนะคะ แล้วก็ออกพักวางไว้ข้างนอกนะคะ ตักหมูหมักวุ้นเส้นที่เราหมักไว้ลงไปเลยค่ะ ทำแบบขนาดพอดีพอคำนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการห่อเลยค่ะ ห่อตามสะดวกเลยนะคะ ใครสะดวกห่อแบบไหน ห่อได้เลยค่ะ ส่วนพัชชาก็ทำไปเรื่อยๆตามสไตล์ของพัชชานะคะ เอาแบบน่ารักน่ารักพอคำค่ะ
We rise like tall buildings as the
พัชชาเองก็เพิ่งเคยลองทำไส้กรอกวุ้นเส้นอีสานครั้งแรกนะคะ เพราะว่าปกติมาอยู่ที่สวีเดนนะ ก็จะมีแบบแช่แข็งมาเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ซื้อทานค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะลองทำดูนะคะ จริงๆแล้วไส้กรอกวุ้นเส้นอีสาน หรือว่าไส้กรอกอีสานนะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองอื่นเขาทำขายอยู่นะคะทุกคน
We're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
ห่อเสร็จแล้วเราก็นำไปตากแดดสัก หนึ่งถึงสอง แดดนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ สองสาม แดดไปเลยค่ะ พัชชาตากแค่แดดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบเปรี้ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ พัชชาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลา สามสิบ นาทีในการอบนะคะ หรือว่าใครจะทอดก็ได้นะคะ อบสุกออกมาแล้วค่ะ กลิ่นกระเทียมนะคะ หอมอบอวนไปทั่วบ้านเลยค่ะ พัชชาไม่มีผักเครื่องเคียงอะไรเลยทั้งนั้นนะคะวันนี้ หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้ของพัชชานะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้นอีสาน ฉบับคนไกลบ้านค่ะ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้พัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ Thanks for watching everyone.